วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งเจ้าพุชสตาร์ทนะครับ สำหรับคนที่จะเปลี่ยนจากรุ่นธรรมดามาเป็นตัว จี อาร์ หรือว่าเป็น ที อาร์ ดี หรือว่าเป็นรุ่นอื่นๆก็ตามนะครับ เราจำเป็นจะต้องถอดของเดิมออก แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊กเดิมได้เลยนะครับ การที่เราจะงัดจากด้านหน้ารับรองเป็นรอยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราจะถอดยังไงมาดูกันนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้เตรียมเอาไว้อย่างเดียวคือผ้าอันหนึ่งพอนะครับ ผ้าเอาไว้ทำไม เอาไว้ใส่มืออย่างเงี้ยครับ และเราจะล้วงเข้าไปนี่นะครับ เราจะล้วงเข้าไปตรงนี้ เพื่อผลัก ชุดแผงนี้ออก เพราะแผงนี้ถ้าเรางัดมันก็เป็นรอยอีก แต่เราล้วงเข้าไปได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ผลักมันออกมานะครับ เดี๋ยวผมล้วงให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาผ้าห่อเข้าไปด้านในมันคมมากครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นแผล นี่ครับ ผลักมันออกมาแล้ว จากนั้นนะครับ พุชสตาร์ท เราจะมองเห็นตำแหน่งมันง่ายขึ้น เพื่อที่เราจะผลักมันออกมา ก็ใช้มือกับผ้าเหมือนเดิม นะครับ ผลักมันออกมา เนี่ยครับ ออกมาแล้ว เท่านั้นเอง แล้วเราก็ประกบของเดิมกลับได้เลย นะครับ ถอดปลั๊กออก ระวังมันผุบกลับเข้าไปนะ ชุดสายก็เราก็จับจับมันไว้หน่อย นะครับ แล้วก็นำชุด ใหม่เข้ามา แล้วก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ เท่านี้เอง พร้อมใช้งาน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทำตามขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ